เราไปดูเงาเสียงก่อนวันนี้
เป็นสุดยอดนักร้องสาวที่มีเพลงเอามาแข่งประกวดเยอะที่สุด
อ่ามี
ถัดจากคุณพุ่มพวงก็คน
มีทั้งเพลงของตัวเองแล้วก็เอาเพลงของคนอื่นมาร้อง
ท่านนี้แหละ
cover ด้วย
cover คุณพุ่มพวงก็มี
เสียงนี่โหถือว่าเป็นราชินีลูกทุ่งเลยได้เลยปัจจุบันนี้คุณคัทยานี้นะ
นะคะพี่ดูใครมานะคะ
คุณคัทยาครับ
คัทยา
คัทยา
ทำไมฮะทำไมฮะ
อะไร
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะไม่มีเลยค่ะ สนิทกันรู้จักกันค่ะดิฉันกับคุณคัทยาเนี่ยนะคะช่วงหลังมาเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันในโปรเจกต์อะไรหลายๆอย่างเราต่างก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะกันไปหมด ส่วนนอกจอนี่นอกการทำงานนี่ดิฉันคิดว่ามีความสัมพันธ์ก็ไม่ต่างจากคุณสุนารีสักเท่าไหร่
ไปพบกันเลยครับคุณคัทยา มารศรีครับ
เชิญครับ
สุดท้ายเอาไปทำรองเท้า
สวัสดีค่ะ
ก็จระเข้ไงนี่
ฟังคอมเมนต์กรรมการเลยครับ
สวัสดีสวัสดี
คุณแคทริยามีเสียงที่แบบเป็นเอกลักษณ์และเป็นระดับอาจารย์พอๆคุณสุนารีเลยค่ะ
อุ้ยแสดงว่าแกอยู่ฝั่งทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่ฝั่งทางนู้นใช่ไหม
หนูอยู่ในฝั่งคนหมู่มากฝั่งคนหมู่มากค่ะ
ชัดเจนชัดเจน
คนนครสวรรค์ร้องเพลงเพราะเป็นส่วนใหญ่
แต่
ก็มี
ส่วนใหญ่ใช่ไหม
ครับ
บางท่านที่ร้องก็พอได้นะครับก็ได้
คนนครสวรรค์ที่ร้องดีๆก็จะมีคุณคัทยามีคุณไฮอภพร
ใช่ค่ะ
หมดแล้ว
แค่นั้นแหละค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
แค่นั้น
คุณคาทิรเยสเนี่ยนะคะ
จะผวนทำไม
แคทริยาเนี่ยร้องเพลงก็ถ้าที่ฉันฟังเนี่ยนะคะเสียงดีจังหวะดีอารมณ์ดีบุคลิกภาพดีแต่ดิฉันไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบค่ะ
เอาคืนมาเลยนะที่กินเข้าไปอ่ะ
เอากินอะไรครับเขากินอะไรคุณ
กินทุเรียน
ทุเรียน
ได้ทุเรียนทำไมไม่ให้คนอื่นกินเลยอ่ะ
ขอโทษนะคะไม่ได้สักเม็ดเลยค่ะ ขอโทษทีค่ะดิฉันไม่ได้กินสักเม็ดเลยนะคะ
ถามจริง
พอเอาวางลงแค่นั้นเองนะคะ
ใครฮะ
แรงลงเลยค่ะ
แรงตัวแรกแรงตัวแรก
เนี่ยที่นั่งกันอยู่เนี่ยค่ะสี่คนซ้ายขวาเนี่ยค่ะกินกันหมดทุกคนยกเว้นดิฉันค่ะเพราะฉันกลัวว่าคุณจะใส่อะไรลงไป
แล้วหน้าตา
เขาเป็นอย่างนี้แหละค่ะไม่ไม่ได้ถือสาเขาแล้วเพราะว่าเขาเยอะเกินไปแล้วเกินที่จะเยียวยาเกินที่จะเยียวยา ปล่อยเขาเถอะ
เอ้คุณคุณคัทยา รู้สึกไงที่แบบน้องๆเอาเพลงมาร้องประกวดเยอะแยะมากมายเลย
เป็นความภาคภูมิใจมากๆค่ะสมัยก่อนที่แคทร้องตามร้านอาหารเนี่ยก็จะร้องของคนอื่นก๊อปปี้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าเป็นพี่สุพี่พุ่มพวง
อย่านะอย่าเอ่ยชื่อนั้นออกมาคงไม่มีคนนั้นใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มี มีแต่ที่คนดังๆทั้งนั้นเลย
เราร้องแต่ของดังๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ได้แกะได้ร้องของคนอื่นมามันเหมือนว่าเราก็มีแม่แบบ แต่พอเรามาเป็นแม่แบบมันมีความรู้สึกภูมิใจมากๆ
บอกน้องๆหน่อยสิเวลาเขาไปไปประกวดไปอะไรมีเทคนิคอะไรใดๆยังไงไหม
มีคำแนะนำไหม
จริงๆแล้วคำแนะนำก็อยู่อยู่ที่ความเพียรของเขาที่ในการฟัง การที่เราจะร้องเพลงของใครเราก็ต้องทำความเข้าใจเพลงของคนนั้นก่อน ทีนี้เราก็มาศึกษารายละเอียด
ครับ
รายละเอียดของการเอื้อน การทอดเสียง การใช้ลมหายใจ แบ่งลมหายใจอะไรอย่างเงี้ยมันรายละเอียดใช่ค่ะ ตรงเนี้ยมันต้องมีความเข้าใจแล้วก็ความเพียร
พี่เดี๋ยววันนี้ได้เห็นเลยดูซิว่าใครเพียรมากเพียรน้อยได้เห็นแน่
เดี๋ยวนี้เชิญเป็นกรรมการเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ขอบคุณครับเชิญครับคุณคัทริยาครับ ตอนนี้ไปเจอเงาเสียงคู่แรกของคุณคัทริยาครับ คุณชิปและคุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะยืนตรงกลางค่ะยืนตรงกลางจะเดินไปไหนคะเดินไปไหน
ถนัดไหมถนัดไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆคู่กัน
อย่าบังคับตัวผมมากไม่ถนัดรองเท้ามันเข้าใจเปล่าพี่พี่เข้าใจหนูเปล่า ก็ไม่ไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าส้นสูงอะลูกหรือไง
ไม่ใส่ค่ะหนูใส่รองเท้าเตะธรรมดา
ไม่ใส่หนูใส่รองเท้าแตะเป็นคนสุพรรณ
ค่ะ
เรียนอยู่ไหม
ไม่เรียนแล้วค่ะทำงานค่ะ
อ่าทำอะไรทำอะไร
หนูแพ็คของอยู่ค่ะ
อยู่ที่ไหนแถวไหน
บางแคค่ะ
แล้วบ้านเราอยู่สุพรรณ
ใช่ค่ะ
ไปกลับโอ้โหลำบากไกล
หนูหนู
หนูหนูทำไมหนู
หนูก็อยู่ที่ทำงานนี่แหละค่ะ
หนูก็อยู่ที่ทำงานอืมธรรมดาผมนี่ได้เปิดไปอย่างนี้บ่อยไหม
ไม่เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหขอดูลายมือหน่อย ปาดแล้ว มือเลยทั้งมือทั้งมือเลย
กันพลาดกันพลาด
กันพลาดบ้างนี่โพยห้วยนะ
เนื้อเพลง
ไม่จริงๆถ้า
เอาก็ชอบร้อง
เราร้องเพลงเราชอบมันจะลืม
ชอบเปล่าชอบ
เพื่อผิดพลาดไงเพื่อผิดพลาด
ฮะ เพื่อผิดพลาดเพื่อผิดพลาด
ที่เป็นนักร้องได้ไหมครับ
ปกติเคยร้องเพลงแต่ว่า
ปกติเคยร้องเพลง
ไม่หมายถึงว่าร้องตามงานร้องหาเงินนะ
ปกติเคยร้อง
ไม่ได้ร้อง
ตอนนี้ไม่ร้องแล้ว ร้องตอนไหนร้องตอนไหน
ตอนที่อยากร้องตอนที่อยากร้อง
ร้องตอนที่ อยากร้องหนูก็ร้องไม่มีดนตรีไม่มีอะไรไม่มีคนฟังหนูก็ร้องถ้ามีคนฟังหนูไม่อยากร้องหนูก็ไม่ร้องหนูเป็นตัวของตัวเองเว้ย เป็นนักร้องอาชีพไหมแต่แต่ก่อนนี้ตอนอยากร้อง
เป็นนิดนึง
เป็นนิดนึงเป็นนิดเดียวเป็นนิดเดียว
ไงนิดนึง
เป็นไม่นานเป็น
เป็นไม่นาน
แป๊บเดียว
เป็นแป๊บเดียวกี่ปี
ปีเดียวค่ะ
ปีเดียวแล้วทำไมเลิกเพราะ คิ้วนี่เขียนยังไงคิ้ว
ช่างเขียน
ช่างเขียนให้เนาะโอ้ดินสอเขาเหลาไหมเขาเหลาไหมดินสอ
เขาไม่ได้ใช้ดินสอค่ะ
เอาเขาใช้อะไรอ่ะ
ใช้พู่กัน
อ๋อใช้พู่กันเอออยากกลับบ้านยัง
ก็ยากแล้วก็ยากแล้ว
ยังไม่ได้ร้อง
อยากกลับบ้านยังหนูก็อยากกลับแล้วอยากกลับอยากร้อง
ร้องก่อน
ร้องก่อนสิ
ธรรมดาได้ได้ร้องเพลงของคัทยาที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ก็ร้องประกวดอย่างเงี้ยค่ะเคยที่โรงเรียน
ประกวดที่โรงเรียนตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นอะไร
ประมาณมห้ามหก
ไม่ใช่ชั้นบนชั้นล่างชั้นมห้ามหกโอเคมห้ามหก
ใช้เพลงอะไรเข้าประกวด
รอยแผลเป็น
รอยแผลเป็นร้องไงร้องไงรอยแผลเป็นเอาสักหน่อยสิ
บาดแผล
ไหมเขาโปน
พี่อย่าดุสิเดี๋ยวน้องตกใจ
ผมยุ่งมา
ผมเสียทรงหมดเลย
เออนี่ก้นหอยพังเลยเนี่ยหายแล้วอย่าไปยุ่งมันมือมือ ชอบพี่คัทยาเพราะอะไร
พลังเสียงพี่แคทดีอะค่ะแล้วก็คำเขาชัด
อ่า
กังวล
คือพี่อะร้องดีหมดอะไรดีหมด แต่หนุ่มเมื่อยแต่หนุ่มเมื่อย น้อง ลุกก่อนได้ไหมยืมเก้าอี้ให้น้องพี่นั่ง นะ น้องสาวหนูเหรอ คือน้องปวดตะคริวจะ พี่ทำอะไรวะเนี่ย
ทำด้วยกันนี่แหละค่ะ
แพ็คของเนี่ยเหรอ
แต่พี่เย็บกระเป๋า
อ๋ออยู่โรงงานเดียวกันพี่เป็นคนเย็บเราเอาแพ็คใส่ถุง
ใช่ค่ะ
แล้วแพ็คกลับบ้านบ้างไหมขโมยอ่ะ
นี่นี่ค่ะนี่นี่ เขาให้
ไอ้บ้าเจ้านายดูอยู่
ว้ายเดี๋ยวเจ้านายดูอยู่
เจ้านายดูอยู่
เขาใจดีเขาให้
เขาให้เหรอบอกเขาไหมตอนยาว
ไม่ได้
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบวันนี้ก็เดี๋ยวจะเชิญเจ้าบ่าวนะครับขึ้นมา
คืออะไรอ่ะชุดเหมือน
เหมือนจะแต่งงาน
มาหาที่นี่ค่ะมาหาที่นี่ค่ะ
อ้าวถ้ามาที่นี่ผมแนะนำ เสื้อดำ
ชุดดำ
ก็ดีนะ
ชอบคนลักษณะนี้
ค่ะ
ตาคุณเจี๊ยบไม่เห็นมีสีขาวเลย
ทำไมฮะ
ดำอย่างเดียวเลยตาดำอย่างเดียว
เขามีตาดำและตาขาวแล้วครับแต่ว่าหนังตาเขาแคบหนังตาเขาแคบเท่านั้นเอง
คนบอกว่าตาตีใช่ไหม
มานิดนึงนิดนึงนิดเดียวเนอะถามอายุได้ไหม
ได้ค่ะ
ถึงถึงยี่สิบเอ็ดยัง
สิบแปดสิบแปดค่ะ
นี่ดูเนี่ยยังมองแก่ไปหน่อยนะจริงแล้วที่ไหนสิบแปด
ค่ะ
ตายตายตาย อู้ถ้านี่สิบแปดไอ้อย่างนู้นไม่สิบหกเองเหรอ ประกอบอาชีพอะไรหรือยังไงเป็นนักร้องไหมหรือว่าอะไรฮะ
เปิดร้านอาหารอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นร้าน
ร้านอาหารรีสอร์ทค่ะอาหารทั่วไปค่ะ
อาหารทั่วไป
ที่อร่อยแบบทั่วๆไป
อาหารที่อร่อย
อร่อย
กี่ที่นั่ง
สิบแปดที่นั่งรถทัวร์นั่นเป็นรถทัวร์
เฮ้ยเขามีนะเป็นซีนจริงแต่ขนาดร้านอาหาร
ประมาณ
กี่โต๊ะ
หกสิบเจ็ดสิบโต๊ะค่ะ
เจ็ดสิบโต๊ะ
เปิดดอนเมืองนี่คือตึกไหนหรือว่าเปิดตรงลานรันเวย์เลย
ไม่ใช่ในสนามบินในเขต
ย่าน
เมืองย่านดอน
ย่านดอนเมือง
ริมคลองประปาเป็นริมคลองประปา
ชื่อร้าน
นายแอดเพอค่ะ
อ๋อ
นายแอดเพอ
ร้านนี้ผมไม่เคยไปผมไปร้านข้าง
ร้องเพลงในร้านอาหารตัวเองด้วยไหมครับ
ไม่ได้ร้องค่ะ
โอ้แล้วไปเป็นนักร้องด้วยตอนไหนอ่ะ
เป็นตั้งแต่อายุสิบสามค่ะ
ก็ไม่กี่ปีนี่เราสิบแปด
ค่ะใช่
ค่ะร้องมาห้าปี นี่ก็ไม่เกินยี่สิบคงตายแล้วแหละ
ใจร้าย พี่อย่าไปกินร้านเขานะใส่ยาให้พี่กินแน่เลย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือแต่ก่อนเป็นนักร้องร้องเพลงของคุณคัทริยาเลยไหมครับ
เคยร้องรุ่นเดียวกันด้วยค่ะ
นี่
เคยร้องด้วยกันด้วยค่ะ
นี่เคยร้องด้วยกันด้วยนี่แคทยังจำหน้าไม่ได้แล้ว
เจี๊ยบใช่ไหม
ใช่เขียนขนาด
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเออเขามีเพื่อน
ช่วยแล้ว
สีหน้าสีหน้าออกกูเชื่อแล้ว แล้วตกลงเคยคุณเคยร้อง
จำเขาได้ไหมว่าร้องกันที่ไหน
จำได้แล้วค่ะจำได้แล้วค่ะเคยร้องอยู่
แกงไซ
อ่าวังน้ำค้างคือชื่อเก่าวังน้ำค้าง
ตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นออกอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
ยังค่ะ
แย่งมาลัยกันไหมมีแย่งพวงมาลัยกันไหม
มีตบตีกันบ้างเล็ก
มีตบตีกันเล็กน้อย
อยากจะบอกว่านี่สนิทเลยอ่ะ
โอ้โหร้องร้านเดียวกัน
เฮ้ย
ไต่เต้ามาด้วยกัน
กลับไปแพ็คของเหอะกลับไปแพ็คของเหอะ
อ่ะ
เฮ้ยเร็วๆ
ฟังเพลงตัวอย่างเลยไหมพี่
เพลงตัวอย่างน้องจากราชสีมาเขาจะรีบกลับด้วย
ใครใครจะรีบกลับ
น้องเขานั่งดู
เขาสงสารทิพย์
น้ำส้มนี่ก็เราหัวเราะ หน้าตาดูดีนะแต่พอหัวเราะ
เพลงตัวอย่างครับปูนาขาเก
ปูนาขาเกจำเนื้อได้เปล่ามีนะเรามีให้ดูนะ ถูกนะเขาร้องถูกนะเออเขาร้องถูก น้องเขาเช็คเนื้ออยู่เออพี่เขาร้องถูก
พี่รีบร้องเดี๋ยวเหงื่อออกแล้วมันไปหมด
พร้อม ปูนาขาเก
คุณเจี๊ยบ
เป็นความบันเทิงที่ทรมานเนี่ยคุณนึกออกปะ
เจ็บขาไหม
ไม่มันปวดเท้ามันปวดเท้ามันเมื่อย
ไม่ชอบไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูง
ไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงเอาออกก่อนไหมเล่าเอาเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
นี่
มีควงไม้
มืออาชีพมากเคยเป็นดรัมเมเยอร์เหรอครับ ผมนึกว่าดรัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์
ทำให้ด้วย
นักร้อง
ทำให้ด้วย
น่าจะเป็น น่าจะเป็นแม่ค้าส้มตำมากกว่า
เฮ้ยพี่พี่เล่นกันพอยัง
เล่น
พอยัง
เมื่อย
พี่อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวน้องเขาปิดรอยในตู้กันเลย
ไปเลยแล้วกันคุณเจี๊ยบเชิญครับ
เอาตู้ไปเลยไอ้น้อง อ่ะโอเค เอาเสียงเหมือนนะเสียงเหมือน
พี่กิ๊กฮะยังไม่พร้อมในหัดควงไม้อยู่
ไปโทรไปเรียกสมจิต
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ดูว่ากรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับเอหรือบี ยกครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาเว้ย
ท่านี้
เฮ้ย
คุณเจี๊ยบอย่าอย่าอย่าสะบัดเดี๋ยวเขาตามเขาเดินลงมาเขาเดินลงมา
เฮ้ยถอนเท้าถอนเท้า
เดี๋ยวหนูค่อยถอด
ช้าช้าช้า
เดี๋ยวค่อยทอดรอบซ่องเดี๋ยวหนูทอด
เอากรรมการว่ามา
บังเอิญเสียงพี่เจี๊ยบเนี่ยแหบกว่าคุณคัทลียา ทิปเนี่ยนะคะเสียงคล้ายแล้วก็สำเนียงการร้องคล้ายคุณคัทลียามากกว่าพี่แนะนำถ้าเข้ารอบไปเพลงหน้าหนูถอดรองเท้าเลยเพราะหนูจะร้องแล้ว relax มากกว่านี้
ไหวพี่เข้าไหวพี่เข้าเออ
เหมือนนักมวยที่เคยเป็นแชมป์แล้วโดนดาวรุ่งขึ้นมาท้าชิง
อ๋อคุณเจี๊ยบอะเนาะ
ร้องดีฮะร้องดีแต่ว่า
ร้องดีนะครับ
เสียงใหญ่เสียงกว้างกว่านะครับส่วนน้องทิพย์เล็กแต่ว่าเหมือน
วายพี่เขาเออ
ดิฉันว่าน้องทิพย์เนี่ยเสียงจะคล้ายๆคุณแคทริยามากกว่าคุณเจี๊ยบนะคะน้องทิพย์คะเออพี่ถามจริงๆหนูมาเนี่ยหนูแบบว่าโดนถูกบังคับให้มาร้องหรือว่ามาร้องจริง
ชอบใช่ไหมชอบ
ชอบค่ะ
คนชอบจริงมันต้องจำเนื้อได้
เออทำไมจำเนื้อไม่ได้จริงๆจำเนื้อได้ป่ะ
จำได้อันนี้หนูกันเสียอันนี้หนูกันเสีย
กันกันเสีย กันเสียเนี่ยเพลงไม่ใช่มะม่วง
กันลืม
เออกระโปรงเนี่ยที่มันเป็นแหวกไปแหวกมาเนี่ยข้างในนี่เป็นกางเกงหรือยังไงคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะขาดำ ขาเนี่ยดำ
แซวมาก
เฮ้ยเฮ้ยว่านี่อย่าแซวมาก
นี่แหละที่ยกให้เนี่ยเพราะว่าจะได้เออเอาไลท์หนึ่งสองพันเนี่ยไปทำสปาขา
บ้าให้ปลาตอดเลยนะ แต่ว่าไปทำที่หน้าวัดเป็นปลาสวาย
แล้วปลาสวายดุนขาขึ้นมาคืน คืออย่างนี้ครับคุณเจี๊ยบ ในความคิดเห็นของผมนะฮะ วิธีการร้องเนี่ยเหมือนกับคุณคัทริยาแต่ว่าน้ำเสียงเนี่ยมันก็มีบางคำที่เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างถ้าเปรียบเทียบเนี่ยสมมติว่าน้องทิพย์ในสิบคำน้องทิพย์เนี่ยจะเหมือนสักแปดแต่ว่าพี่เจี๊ยบอาจจะเหมือนสักห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนน้องทิพย์นี่เสียงเหมือนมากเลยถ้าเพิ่มพลังการร้องมากกว่านี้จะยิ่งเหมือนไปกันใหญ่เลยยินดีด้วยที่ได้ยินเมื่ออีกครั้งหนึ่ง
เพลงหน้าหนูทอด เพลงหน้าทอดเลยทอดเลย
คุณเจี๊ยบร้องเก่งร้องดีมีประสบการณ์แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนนะน้องทิพย์เนี่ยเสียงเหมือนคุณคัทริยาที่เป็นเด็กครับ
นี่
เสียงเหมือนเลย
ตอนนี้ก็ยังเด็ก
คือตอนนี้เป็นสาว
อ๋อ ช่างพูด
พูดง่ายๆคือไปเล่นละครเป็นคุณคัทริยาตอนเด็กแล้วร้องก็คือใช่เลย
อย่างนี้เลยห้าไลค์เลยนะฮะห้าต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ารอบเป็นน้องทิพย์นะ
เจี๊ยบเชิญครับ
พี่เจี๊ยบเชิญครับตัวหน้านี้น้องทิพย์ไปนั่งเลยค่ะไปนั่งกับพี่สาวนั่นแหละ
ตอนนี้มาดูคู่ที่สองครับ สุกี้กับบุ๋มแชมป์เก่าจำได้เลยใช่ไหม
อ๋อนี่แชมป์เก่า
แชมป์เก่า แชมป์เก่ามาป้องกันแชมป์
กลับบ้านไปเลยลูก
ตายแน่เจ๋ที่ตายแน่
อุ้ยนี่เขาเหมือนมากนะเราไม่มีวันเนี่ย
เฮ้ยพี่มีสิวันนึงมันก็มีวันหนึ่งมันก็มี
มันเราไม่มีสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวอะไร เมื่อกี้พี่ยังรักมันอยู่เลยยังเชียร์กันอยู่
โอ้เจออย่างนี้เกลียดแล้วนะ
โอ้โหเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
นี่นี่คุณสุกี้
สุกี้ สุกี้ทำงานอะไรครับ
เขาแชมป์เก่านะคุณสุกี้ทำอะไร
ค่ะเป็น call center ค่ะ
รับโทรศัพท์
โทรออกค่ะให้กับทางบริษัทเทเลอินโฟมีเดียก็คือโทรออกหาลูกค้า
เช่นสมมุติโทรไปหาพี่กิ๊กสิ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสุภาวดีติดต่อจากบริษัทเทเลอินโฟมีเดียนะคะ
หน้าตาต้องดีหุ่นต้องเพียวใช่
จะขออนุญาตรบกวนเวลาสอบถามเกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
โอ้ยอย่างนี้คางต้องยาวแน่เลยอ่ะ หน้าต้องหน้าตัววีเลยล่ะหน้าตัววี
อ่า
ว้ายว้ายว้าย อ๋อแล้วคุณ
อ๋อเป็นแบบหาข้อมูล
สอบถามความพอใจ
ใช่ค่ะ
สอบถามความพอใจอายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
มาทำงานลักษณะนี้ได้ไงเขาประกาศรับสมัคร
ค่ะเรียนจบแล้วก็เลยลองเข้าไปทำดู
แล้วเขาสอบสัมภาษณ์ไงให้ฟังเสียงเหรอหรือไง
ก็คิดว่าตัวเองเสียงเพราะอยู่แล้วก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
เล่นกีฬาไหม
ไม่เล่นค่ะ
เหรอ
กินแล้วนอนเลยกินแล้วนอนเลย
ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
ร้องค่ะ
ร้องที่ไหน
แล้วแต่
ใครจ้าง
ไม่มีคนจ้าง
ไม่มีคนจ้าง
ก็คือร้องเพลงก็คือร้องเล่นร้องเล่น
อ๋อไม่ใช่อาชีพประกวด
ร้องเล่นคาราโอเกะ
ไม่ค่อยประกวด
ไม่ประกวดด้วยธรรมดาได้ไปร้องเพลงคัทยาบ่อยไหมไปคาราโอเกะ
ไม่ค่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ก็ร้องฟังคนเดียว
ร้องฟังคนเดียวตอนไหนอาบน้ำ
อาบน้ำในห้องน้ำเสียงจะก้อง
ตอนตอน อูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
ไม่ได้อยู่ในป่า
พฤติกรรมเหมือนเคย
ลักษณะ
สุกี้แล้วใครเป็นคนบอกว่าเราเหมือนล่ะ
เวลามีประกวดเมื่อก่อนนะคะคนในหมู่บ้านก็จะบอกว่าเหมือนแล้วก็บุค
คนในหมู่บ้านคนในหมู่บ้านบอกว่าเหมือน
ก็ต้องเคยประกวดอะสิ
ก็เคยบ้างแต่ว่าไม่ไม่
เยอะ
เล็กๆไงในหมู่บ้านไงเฉพาะหมู่บ้านไงเออโอเค
อยากฟังประวัติเขาไหมคุณบุ๋มเนี่ยเล่าไปซิว่าเราระดับไหนยังไงบ้างทำอะไร
ตั้งแต่จบป หก มา
ครับร้องคัทลียามาโดยตลอด
ฟังเป็นอัลบั้มเลยค่ะ
ฟังเป็นอัลบั้ม
ที่บ้านนี่อัลบั้มของคัทยานี่ต้มน้ำแล้วกินส้ม
กลัวไม่เหมือน
กลัวไม่เหมือนกลัวไม่เหมือนทุกวันนี้เป็นคนขาวเป็นลูกคนจีนอยู่กลางวันไปเดินตากแดดให้ดำจะได้เหมือนคัทยานี่แล้วย้อมผมเป็นฝรั่งคัทยา อังกฤษ อังกฤษ
โอ้ย ผิดคนละคุณบุ๋มเป็นนักร้องใช่ไหมครับ
ร้องเพลงด้วยค่ะตอนนั้นตอนนั้นที่มายังเรียนอยู่
เป็นนักเรียนด้วย
ตอนนั้นยังเรียนอยู่
ตอนนี้เรียนจบ
แล้ว
เรียนจบแล้ว
แล้วค่ะ
จบแล้ว
แล้วทำอะไรทำงานอะไร
รับจ้างทั่วไปค่ะเขาจ้างไปทำอะไรก็
เสียงดีป่ะ
ยกเครื่อง
เสียงดีไหมเป็น call center ได้นะเสียงดี
นี่ไงมีมีตัว
แต่ว่าแต่ว่าว่างๆหนูชอบเป็นนางฟ้านะคะ
คืออะไรคืออะไร
ลำหน้านาคลำหน้านาคค่ะ
คืออะไร
เป็นนางฟ้า
ลำหน้านาค
หน้าหน้าเขาจะมีเป็นนางฟ้าด้วยเหรอ
ใครรำหน้านาค
เขาเรียกนางฟ้าเออนำไงนางฟ้านำมาไง
นึกว่าจะไปเป็นแอร์โฮสเตส ลำหน้านาค
นางฟ้าที่เมาทุกตัว อ่ะโอเค
โอเคฟังตัวอย่างนะ
ชอบคัทยาทั้งคู่เพลงตาต่อตาฟันต่อฟัน
โอ้ นึกถึงที่คุณคัทยาบอกไว้ตั้งแต่แรกต้องฟังให้ละเอียดฟังให้ดีแล้วมีความเพียร ถึงจะเหมือนได้
อันนี้ก็ธรรมดาร้องบ่อยแต่อยู่ในห้องน้ำ
ร้องในห้องน้ำ
วันนี้เพื่อความชินนั่งยองๆเชิญเลยครับ เขาไม่ต้อง
ผมนึกว่าจะแค่เดี๋ยวเราจะมีตุ่มมาวาง ต่อตา
ฟังต่อฟัง พบเลยนะตาต่อตาฟันต่อฟันครับ ให้น้อง ร้องในห้องน้ำจริงเหรอ
จริงค่ะ
เฮ้ยลีลาเธอไม่มันเหมือนเคยร้องเคยอะไร
เคยประกวดไงพี่ก็บอกเคยประกวดแต่ไม่บ่อย
เคย
คนที่ไหนคนที่จังหวัดไหนเนี่ย
เป็นคนจังหวัดนครนายกค่ะ
คนนครนายกนะโอเค
บ้านเดียวกับ
พี่แหละ
ผัวพี่ตั๊ก ผัวคนที่เท่าไหร่คะ
ผัวคนไหนคะ
ผัวผัวคนปัจจุบันค่ะแต่ยังไม่ใช่คนสุดท้ายแค่นั้นเอง
คนปัจจุบันอันนี้คนล่าสุดคนเพชรบุรี
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ทำไมคะ
คือทางฝั่งมาบอกว่าถ้าวันนี้สุกี้โดนแป้งจะงดร้านที่ยี่สิบให้จังหวัดที่ชนะไปรับกับพี่แอร์แทน
ไอ้โอ้
อ่าแล้วแต่นะ
และจังหวัดนั้นจะได้ประมาณแปดแสน
เพราะอะไร
เพราะดูจากสภาพแล้วก็เกือบล้านเกือบล้านเกือบล้านละค่ะละค่ะ
เฮ้ยนายกล้าเล่นขนาดนี้เหรอพวกเรายังไม่กล้าเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยดูหน้าทิพย์โอ้โหทำไมทำไมเล่นกันนะแอดขนาดนี้วะ โอเคป่ะทิพย์ใจเย็นเขาร้องกันเล่นเลย อ้าวเชิญดูนะกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับเอหรือบี เป็นไงลูกหายใจออกไหมหายใจออกไหมลูก
เฮ้ยหายใจเข้าด้วยสิพี่
มาลูกร้องดีหนูร้องดีหนูร้องดีแต่วันนี้หนูเจอสายแข็งหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคะฟ้องก่อน
อะไรลูก
อย่าว่าแต่น้องทิพย์นะคะ
นี่เหมือนกัน
เธอเป็นแชมป์แล้วเธอยังจดเนื้ออีกเหรอ
หนูเวลาหนูซ้อมหนูซ้อมทั้งอัลบั้มไงคะแล้วก็เลยไม่ค่อยได้จำเนื้อ
จะบอกว่าหนูจำทั้งอัลบั้มไม่ได้จำทีละเพลงเลยจำไม่ได้สักเพลง
อะไรนะคะ ที่บอกไม่จริงโกหก
นี่นี่ไม่ได้พูด
โอเคเดี๋ยวมาฟังกรรมการของเราสักนิดหนึ่งนะฮะ
หอมเซอร์ไพรส์คุณสุกี้มากคุณสุกี้เป็นคนที่ร้องเพลงดีมาก แต่ว่าอันนี้เราเอาเหมือนบังเอิญว่าคุณบุ๋มเนี่ยเสียงคมชัดเหมือนกับคุณคัทลียาเลยแต่ว่าไม่ต้องเสียใจที่เราโดนแป้งเพราะตอนนี้เราเซ็กซี่เหมือนหมูทงคัตสึมาก
เดี๋ยวก่อนหมูทงคัตสึเซ็กซี่ยังไง
ดูน่ากินยั่วยั่ว
โอ้โห
คุณสุกี้ร้องเพราะแล้วก็มีความสุขกับการร้องเพลงด้วยดูขยับแข้ง
ขยับช่วงล่างผมชอบมากเลยช่วง
ใช่ไหมแม้ว่ารูปร่างอาจจะเป็นอุปสรรคแต่ว่าขยับไปได้เนียนดีครับ แต่ว่าเอาความเหมือนแล้วเป็นรองแชมป์เก่านะครับแต่ว่ายังไงผมไม่ให้คุณสุกี้แต่ผมก็ยังเป็นลูกค้านะครับ
ดิฉันว่าน้องสุกี้น่ะสวยนะคะหนูเป็นคนที่สวยจริงๆนะ
นี่หนู
จะไม่อยากชมก็ตรงนี้แหละ
นี่มีเสน่ห์นะเขามีเสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์หนูจ๋าเวลาหนูร้องเพลงนะโอ้โหแบบมีเสน่ห์เหมือนเหมือนคิมอ่ะเหมือนคุณคิมอ่ะเออ
หนูไม่เหมือนใครหนูเหมือนตัวหนูนี่แหละ
เหมือนใครก็ได้อย่าเหมือนมันแล้วกันนะคะ พี่อยากอยากพี่บอกว่ามันมันนี่หมายถึงใครนะคะอย่าเหมือนมันเท่านั้นเอง
ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่เดือดร้อน
โอเคป่ะ
คุณบุ๋มเนี่ยเขาเสียงเขาแข็งแรงนะคะแต่แปลกใจ
อะไรฮะอะไร
สังเกตไหมคะคนที่ชอบแคทริยาชอบแบบไหนก็ไม่รู้จดเนื้อทุกคนเลย ลายนี้ยังจดเลยอะ
เพลงพี่แคทมีเพราะหลายเพลงมากแล้วก็
อ้าวแล้วเพลงใครมีไม่เพราะหลายเพลง
ก็มี
หนูชอบเพลงพี่แคท
แต่ก็ไม่ค่อยพอด้วยนะคะ เสียเวลาจำค่ะเสียเวลาจดด้วยโถ
จำจำทำนองได้
ไปเธอไปจงไปไปซะไปให้ไกล
เดี๋ยวนะคะพี่ไก่ศิลปินตายแล้วมาร้องทำไมครับ
ยังค่ะ
อ๋อยัง
ยังค่ะเขายังไม่เขายังไม่ตายค่ะเขาบอกว่าจะไปทีหลังแคทยา
โอเคสำหรับน้องบุ๋มเป็นไงน้องบุ๋มร้องโอเค
ค่ะ
โอเคนะ
เสียงแข็งแรงมากเลยใช่ค่ะถ้าดิฉันเป็นคุณแคทริยาเนี่ยนะคะมานั่งฟังบุ๋มร้องเพลงขนาดนี้ดิฉันทนไม่ได้แน่ๆเลยถ้าดิฉันเป็นแคทริยาดิฉันต้องรีบกลับนครสวรรค์กลับไปทำนาดีกว่า
ไม่ได้ทำนา
ทำอะไรมา
ดีดีกว่าคุณหน่อยนึงคุณไงเลี้ยงนกเอี้ยงตลอด
หมายถึงว่าเป็นควายใช่ไหมฮะ
ไม่
เป็นควายใช่ไหม
ไม่รู้
เลี้ยงนกเอี้ยงก็ต้องควายแล้วแหละตา ควาย
เมื่อกี้ถึงบ่นไงว่ามีอะไรมาจิกมาจิก
เชื่อพี่ควายแน่แน่
นกเอี้ยงจิกหัวไงควายอ่ะนกเอี้ยงจะจิกหัว
ปวดหัวไหม
ไม่ปวด
เออก็ไม่ได้หนักหัวพี่เนี่ยก็ไม่ได้หนักหัวพี่เนี่ย
ไอ้ดู
ครับพี่
ฝากรายการแป๊บ เดี๋ยวไปล้างตาก่อน
โอ้ล้างตา
อ่ะคุณไก่
เดี๋ยวชมก่อนสำหรับน้องสุกรเนี่ยนะ สุกี้ชมเลยว่าหนูเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้ผ่านเวทีอะไรมาเยอะนะแต่ว่าหนูร้องเพลงน่ารักมีเสน่ห์จริงๆนะครับเพียงแต่เสียงเราไม่เหมือนเนาะของพี่พี่คัทเนี่ยเขาจะเสียงกว้างเสียงออกแบบมีพลังหน่อยซึ่งเหมือนกับคุณบุ๋มมากคุณบุ๋มก็เก่งมากปกติแล้วเนี่ยแชมป์เนี่ยนะจะมีความกดดันไงแต่บุ๋มก็ยังทำได้ดีเก่งจริงๆไม่หนักหัวบุ๋มนะคะโอเคนะโอเคนะโอเคนะ
รักนะ รักนะ
ครับน้องสุกี้เสียงไม่ค่อยเหมือนนะครับแต่ดีเพราะว่าเสียงเราเป็นเอกลักษณ์มาก จริงๆร้องเพลงด้วยเสียงเรานี่แหละเพราะแล้วนะครับแล้วเวลาถ้าจะจะไปรับงานที่ไหนเอาแป้งเหยาะๆแบบเนี้ย สวยนะพี่ดูดิ ส่วนคุณบุ๋มเนี่ยวันนี้ผมว่าเรียนแบบวิธีร้องมาแต่เนื้อเสียงก็ยังบางกว่าคุณแคทอยู่ดีจริงๆสำหรับเมื่อกี้ที่ผมฟังเนี่ยทิปอ่ะเสียงก็คล้ายไม่แพ้นะ
สบายเลย
ทีนี้อยู่ที่เพลงต่อไปนี้แล้วล่ะว่า เขาจะ
ไม่แน่แปลว่าไม่แน่
เข้าทางใครแล้วใครจะทำออกมาได้ดีถือว่ามีโอกาสบุ๋มอย่าเพิ่งตายใจนะ
เชียบเชียบ เต็มที่ไว้เฮ้ยคนสุพรรณเหมือนกันเว้ย เอาละห้าต่อ
คุณสุกี้ขอบคุณมากครับ
ไปนั่งตัวด้านนี้ครับ
คุณบุ๋มอยู่นี่
มานี่มานี่
เอาละครับ
เอาละสบายตัวแล้วพี่ดู
ทำไมอ่ะ
ไปหมดแล้ว เอ้ยลองดูคล่องตัวบ้างลองดูเอา เต็ม เหนียวพูดเลย
เต็มเหนียวเต็มเหนียว
อ่าโอ้โห
พี่ทำไมเปลี่ยนรองเท้าแล้วหน้ายังเหมือนเดิมเลย
หน้าเองกำลังคิดอยู่ว่า
จะแพ็คของ
จะแพ็คอะไรดี ได้วันเท่าไหร่วะ
สามร้อย
สามร้อยโอ้แค่แรงขั้นต่ำพอดี
ค่ะ
แล้วกินมื้ออะไร
มื้อละร้อย
มื้อละร้อยสามมื้อไม่เหลือ
หมดพอดี ว้า
เก็บไว้ร้อยกินสองร้อยพอเข้าใจเปล่า ผู้ชายอย่าไปเลี้ยงมันเล่นเฟซพอเข้าใจเปล่าหลอกมันให้มันมาเลี้ยงดูเรา เพราะหน้าเรามันได้อยู่แล้วเพราะหน้าเรามันได้อยู่แล้ว คนบ้าอะไรคิ้วตกยันติด มีเพลงอะไรเศร้าๆไหม
สุสานคนช้ำ
แม่โดนใจ ร้องให้เหมือนขึ้นมาจากสุสานเลยนะ
บุ๋มเป็นรองเลยนะเนี่ย
นี่เป็นรองนี่เพลงโดนเมื่อชีวิตของหนู
ฟังตัวอย่างก่อนนะฮะ
ดีไหมพี่เขาร้องใช้ได้ไหม เอาเป็นว่าพี่แคทเขาร้องใช้ได้ไหม
ร้องดีค่ะ
ร้องดีสู้เราได้ไหม
ชนะค่ะ
อ่าดีมากโอเคสู้เต็มที่นะสู้ตาย
สู้ตายสู้ตาย
อ่าไปเลยตายก่อนเลย เต็มที่ไว้ สุสานคนช้ำเชิญ
ดีทั้งคู่
เต็มที่แล้ว
ดีทั้งคู่
ตอนเขาร้องถอนหายใจทำไม เฮ้ยแต่เขาเต็มที่นะแต่เขาก็เต็มที่นะอยู่ที่คุณแคทครับ
อยู่ที่คุณแคท
ชอบฝั่งไหนนะ
ชอบใครใครเหมือน
เชิญ
มา
ดูว่าคุณแคทนะครับจะพอใจ A หรือ B ครับ A หรือ B ครับ A หรือ B เจหรือผม ใช่ครับ เลือก
โอ้ยมีพลิกล็อก
ฝั่งนี้ครับ คุณครับ
ค่ะ
สำหรับน้องบุ๋มวันนี้ร้องเป็นยังไง
วันนี้น้องบุ๋มแก้วเสียงอาจจะแหบแล้วก็จะมีเอื้อนแบบยังไม่ลื่นไหลนะแต่ถามว่าเสียงความชัดเจนมียังมีอยู่คุณภาพของเสียงยังมีพลังอยู่
ครับสำหรับน้องทิพย์ของผมแหละครับ
น้องทิพย์เป็นไง
เด็กน้อยของผมวันนี้
วันวันนี้น้องทิพย์นะคะคือเขาเป็นคนที่ขาดความมั่นใจนิดนึงแต่ถามว่าร้องออกมาดีไหมร้องออกมาดี
นี่ร้องดีเราอะร้องดี
น้ำเสียงเขาเนี่ยไม่ต้องไปเติมแต่งอะไรเขาเป็นคนเสียงหวาน
นี่เห็นเปล่าแล้ว
แล้วแล้ว
บอกแล้ว
ช่วงจังหวะอะไรเงี้ยคือลมหายใจอะไรก็เขาก็แกะมา พอสมควรให้ความลื่นไหลของการเอื้อน
เอื้อนดี
หลังบ้านฉันมีที่ดิน เขามี การเอื้อนในเอื้อนนอกเขามี
ชอบน้ำเสียงเขานะเดี๋ยวได้ร้องกับพี่แคทแล้วมีอะไรอยากจะพูดกับพี่แคทเปล่าอันนี้ พูดได้พูดได้
ดีใจมาก
เชื่องแล้วลูกเชื่องแล้ว
เออดีใจมากเลยเพราะอะไรเพราะอะไรเคยไปฟังเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเราได้ยินใกล้ๆพี่ก็สวยไหมสวยไหม
สวยค่ะ
อ่ากับพี่ตั๊กใครสวยกว่ากัน
สวยทั้งสองเลยค่ะสวยทั้งสองเลยค่ะ
ดีมาก ขอบพระคุณนะครับโอเค